เอาครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment นะวันนี้ก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะพามา ซ่อมรถนะครับเปลี่ยนกรอง ดีเซลนะครับกรองดีเซล ของเครื่อง P11 CUB นะครับ380นะทำได้ สไตล์เจ้าของรถนะครับอ่ะเดี๋ยวกลับกล้องแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง เอาครับเมื่อเรายกเครื่องขึ้นมานะ เราก็จะเจอเครื่องยนต์นะครับของ รุ่นเนี้ย Hino ตัวนี้นะครับมันจะอยู่บริเวณ ตรงท่อไอดีนะอยู่ตรงนี้นะ ก็คืออยู่หลังไดชาร์จนะครับอยู่หลังไดชาร์จหลังคอมแอร์ นะอันดับแรกเลย ถ้าเราทำด้วยเองทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ อันดับแรกให้เรา มาคลายนะครับน็อตข้างล่าง นะมันจะมีสายยาง นะครับคลายน็อตเอาขวดใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ เปิดน้ำมันเนี่ยออกจากตัวกรองให้หมดนะครับแล้วก็ถอดสายยางก็ได้ นะครับถอดสายยางนะสายยางมันจะอยู่กับฝา นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวใส่ก่อน นะครับ อยู่ตรงนี้เราถอดสายยางขึ้นมา จากนั้นนะครับขันน็อต ที่อยู่บริเวณข้างบนขึ้นนะ แล้วก็น็อตเบอร์14นะครับ แล้วเราก็จะเห็นกรอง นะ เราจะเห็นกรองนะครับเปิดมาก็จะเห็นกรอง ครับ จากนั้นเรายกกรองเก่าขึ้นมากรองนี้มีแต่คราบน้ำเลย นะยกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลยครับ ค่อยๆดึงนะครับ นะกรองเก่าครับดำปี้เลยนี่กรองใหม่อะ สีคนละสีแล้วครับ เกิดจากการใช้น้ำมันที่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ นะครับผม อันนี้เราถ่ายแล้วนะแต่ก็ยังไม่หมดนะ นะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน เราทิ้งครับ นะครับนี่เป็นคราบน้ำมันนะเก่า ขั้นตอนการใส่นะครับเราก็จะมีโอลิงมาให้ นะโอเคเดี๋ยวผม ทำความสะอาดในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวก็ถ่ายน้ำมันออกนะครับแล้วก็จะใส่นะเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่กันว่าใส่อย่างไรใส่ง่ายแค่ไหนนะ โอเคครับ เอาครับนี่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะมันก็จะมีโอลิง มาให้เรานะครับในกล่อง นะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่มาให้ เราเอาตัว เล็กสุดนะใส่นี้ไว้นะมันจะอยู่กับฝาครอบข้างบน นะครับให้เราตัวเล็ก ใส่ลงไป ให้เราตัวเล็กใส่ลงไป นะครับส่วนตัวใหญ่ นะใส่ขอบมัน ตัวใหญ่ใส่ขอบนะอย่างนี้นะ ใส่ขอบ เรียบร้อย มันจะมีข้างที่มีสติกเกอร์นะ ข้างที่มีโลโก้ครับเอาข้างที่มีโลโก้ขึ้นบน ข้างมีโลโก้ขึ้นบนกดมันเข้าไป ครับ เสร็จนะครับเสร็จแล้ว นะเอาฝาประกอบลงไป ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ฝาประกอบเข้าไป ใส่น็อตนะครับน็อตที่เราเตรียมไว้แล้วเมื่อกี้ ใส่น็อตลงไป ก็จะอยู่ตรง มันจะมีเหลี่ยมล็อกอยู่นะครับ ถ้าเราใส่ไม่เข้ามันก็จะไม่เข้านะไอเหลี่ยมล็อกเห็นไหม มันจะต้องอยู่ข้างบน คลายมันออกไปก่อน อันนี้คือนี่ปัญหามันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีเหลี่ยมล็อกสองข้าง
พาวอะไรวะ
ครับขัน ให้แน่นพอดี ก็มันจะมี เหลี่ยมล็อกนะเอาเหลี่ยมมันเข้านะครับ แยกคลายน็อตข้างบน นะครับใส่ สายยางเข้าไปคืน นะครับ แล้วก็คลายน็อตข้างล่างนี่ เบอร์17ขันแน่นๆเลย หรือ อีกหนึ่งวิธีนะครับเราก็จะสามารถ คลายตัวนี้ออก แล้วก็ คลายเบอร์12ข้างบนนะครับ นะแล้วแยกจนกว่าน้ำมันมันจะออก ครับเมื่อเราแยกน้ำมันนะตัวแยกมันก็จะอยู่ตรงนี้ ครับเป็นดำๆนะแล้วก็กดปั๊บ น้ำมันมันก็จะออก นี่แบบนี้ ครับ ใช้ได้แบบนี้เสียบสายเข้าไปขึ้น แล้วก็ขันน็อตเบอร์12ตรงนี้ ให้แน่นพอดี อย่าแน่นมากเดี๋ยวมันจะขาด ว้า เอาเป็นว่าขันเบอร์12แล้วกันอยู่ไหน ขันกุญแจเบอร์12ครับให้แน่น แค่นี้นะถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น การเปลี่ยนกรอง ดีเซลนะครับทำได้นะโดยเจ้าของรถ ง่ายๆนะไม่ต้องเสียค่าช่างนะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับไว้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสองพี่น้อง Equipment นะครับ สโลแกน นะสโลแกน นะครับกับทีมงานผัวเฮงซวยขอบคุณครับ